สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การแชร์เรื่องราวความรักนะคะ ที่ ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ให้ได้รับทราบกัน แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ ฟังไว้อะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งและก็หนักแน่นพอเป็นภูมิต้านทานให้กับชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะได้มีความ หนักแน่นแข็งแกร่งนะคะ แน่นอนบางทีทุกๆวันนะคะ สิ่งลบๆมันเข้ามากระทบจิตใจเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ฟังไว้เป็นความสุขนะคะ อะไรที่มันดูสนุกสนานนะคะของเรานะคะ topic ของเราค่ะ วันนี้เราจะมาดูซิว่า ช่วงเวลาแห่ง moment romantic love นะคะ ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นยังไงนะคะ สามไพ่ Oracle Card โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราช่วงเวลาแห่ง moment romantic love นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ คุณนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ขอพลังงานไพ่แห่งทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่ง สิบไม้เท้า มันใกล้ที่จะ จบแล้วค่ะ เป็นการรอคอยนะคะ ที่นานเหลือเกินนะคะ The World อืม คุณจะได้เจอใครที่เป็น The World นะคะ โลกแห่งความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างเรื่องอะไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดี สิ่งที่มีความสุขนะคะ มันใกล้แล้วค่ะ คุณอาจจะได้พบเจอใครนะคะ ออนไลน์ ที่ได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ได้มาเดทกันและกัน เป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณได้มีความโรแมนติกนะคะ มีช่วงเวลาแห่งโรแมนติก แล้วก็หวานละมุน รู้สึกมีความสุขและมีความอบอุ่นนะคะ อาจจะด้วย ต่างภาษาหรือว่าต่างวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้เข้ามา รู้จักกันมันทำให้รู้สึกว่า อืม มีความสุขหรือว่า มันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งกันและกันเยอะแยะมากมายนะคะ สามถ้วยค่ะ คุณอาจจะได้พบเจอเขาในช่วงเวลาแห่งงานปาร์ตี้งานรื่นเริงหรือว่า อ่า อยู่ในเพื่อนฝูง หรือว่าเพื่อนฝูงแนะนำอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าได้เดินทางไปไหนแล้วก็ได้พบเจอกันนะคะ The World คนทางไกลคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณมีช่วงเวลาแห่งความสุขความสมหวังเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความโรแมนติกค่ะ เพราะว่าเป็นสามถ้วยการเฉลิมฉลองในเรื่องราวของความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆนะคะ ที่คุณกับเขาจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน สี่ดาบแล้วก็สิบดาบ ความนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบลงไปแล้วค่ะ ความ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ อะไรที่มัน ติดค้างหรือว่าอะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจอะค่ะ สิบดาบ มันจบลงไปแล้ว The Empress เพราะว่าคุณเป็น The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่เลอค่าและก็งดงามมากๆนะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานนะคะ คุณพร้อมแต่งงานแล้ว The Empress พร้อมที่จะมีเบบีแล้วดูสินะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง เป็นคนเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์สวยพราวนะคะ แล้วก็น่ารักอบอุ่นมากๆ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ที่เข้ามาเจอกับคุณนะคะ และคนคนนี้เป็นคนที่ผ่านอดีตมาเหมือนกันกับคุณเลยก็ได้ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาจะมาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ด้วยความที่ว่าคุณเป็น The Empress นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเจ็บปวดเสียใจที่ผ่านมา มันจบลงไปแล้วค่ะ มันจบลงไปแล้ว แต่มันกำลัง กำลัง กำลังจะเริ่ม จะเริ่มสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ สิ่งใหม่ๆ energy ใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆ เพราะเป็น The World และสามถ้วย เพราะฉะนั้นความสุข ความโรแมนติกช่วงเวลานั้นนะคะ คุณจะได้รับ คุณอาจจะมีความรู้สึกของ ทำไมคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณได้เติมเต็มความรู้สึกคุณจังเลยนะคะ เหมือนกับว่ามันโรแมนติกอยู่ในหัวใจอยู่ตลอดเวลา มันตกหลุมรักกันตลอดเวลานะคะ มันรู้สึกหวานละมุนตลอดเวลา มันจะมีความรู้สึกมั่นคง ซื่อสัตย์ และก็เท่าเทียมกันนะคะ ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันยังไงก็ตามนะคะ แล้วก็สิ่ง สิ่งที่ไม่ดีอดีตที่ผ่านมานะคะ สี่ดาบแล้วก็สิบดาบ ทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้วนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่สวยงาม แล้วก็วิเศษที่สุด แล้วก็มีคุณค่าที่สุด คุณอาจจะได้โยกย้ายนะคะ ประเทศโยกย้ายที่อยู่ที่พักอาศัยก็ได้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีเรื่องของการ ครั้งแรกที่เขาได้เจอคุณ เขาอาจจะโฟกัส แล้วก็พูดคุยในเรื่องของการแต่งงาน การโยกย้ายที่อยู่ก็ได้นะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ นี่คือช่วงเวลาแห่ง Moment Romantic นะคะ ที่คุณจะที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ พบเจอใครที่เป็นคนทางไกล และคนคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกมาก เพราะว่าเขาจะมาตกหลุมรัก The Empress ผู้นี้ ผู้ที่มีแต่ความสวย มีเสน่ห์ ดูดีแล้วก็ perfect มากๆในสายตาแล้วก็ความรู้สึกเขา และเขาจะมองแต่คุณคนเดียว ไม่หันไปมองใครเด็ดขาด แล้วก็หยุดอยู่ที่คุณคนเดียว จะปฏิบัติคุณนะคะ เหมือนกับว่าดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลย เข้ามาเป็นผู้ให้และก็ผู้ support ไพ่สวยงามมาก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่วิเศษที่สุด แล้วก็มีความสุขที่สุด ขอ Angel Answer หนึ่งใบค่ะ ขอหนึ่งใบ Reconsider นะคะ จงรู้ตัวกับกับตัวเองนะคะ เราทำอะไรเรารู้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีสมาธินะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากๆ สิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราจะทำให้ ให้ ให้จิตใจของเราอะค่ะ ได้เตือน เตือนเราด้วยเหมือนกับว่า <coughs> ขออภัยนะคะ เหมือนกับว่าเตือน เอ่อ พลังงานของตัวเอง เตือนจิตใจตัวเอง เตือนสมาธิตัวเอง ให้พิพินิจพิจารณานะคะ อะไรที่ใหม่ๆ เช่น อะไรที่จะเข้ามาก็ตาม โมเมนต์ช่วงเวลาแห่งโรแมนติกที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดูดีๆ แล้วก็โฟกัสกับความรู้สึกและจิตใจของเรา เซนส์ของเราเท่านั้นนะคะ จะตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ ว่าไปต่อได้หรือไม่ได้ เราสามารถที่จะเดท แล้วก็ enjoy กับชีวิตของเราได้ เดทได้หลายๆครั้ง แต่คนที่ใช่จะมีแค่คนเดียวแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น focus on this here แล้วก็ and now นะคะ โฟกัสตอนนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่จิตใจของเราอะค่ะ ก็คือเหมือนกันเลยกับการเฝ้าดูเฝ้ามองหัวใจตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง วันนั้นจะเป็นวันที่คุณได้มีความสุขที่สุดเวลาที่คุณเจอคนที่ใช่นะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะคะ พูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดกึกกักกึกกักนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรา ช่วงเวลาแห่ง <laughs> Moment Romantic นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เรามาดูซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ หนึ่งไม้เท้า ไม่ใช่สิ เด็กถือไม้เท้านะคะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อืม Strength จะมีใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะ รอคอย หรือว่าเข้ามาหาคุณแบบ passion ของความรุ่มร้อนเร่าร้อนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาตกหลุมรักคุณนะคะ เขาจะเข้ามาตกหลุมรักคุณอย่างจังเลย Strength เห็นไหมคะ ความที่เขาเป็นผู้นำ ความที่เขามีความองอาจนะคะ กล้าหาญในฝูงป่าใหญ่เป็นนักเลงแค่ไหน มีความอีโก้ มีความ proud แค่ไหน เขาจะมาตกหลุมรักเสน่ห์แต่คุณผู้เดียว เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ งดงาม แล้วก็เลอค่ามากๆ เป็นเครื่องหมาย infinity เป็น เป็นเหมือนคนที่แบบมีมนต์นะคะ ที่ทำให้เขาได้ประทับใจนะคะ ได้มี passion ของแรงดึงดูดภายในจิตใจที่เวลาที่เขาเจอกับคุณครั้งแรกเขารู้สึกว่าตกหลุมรักคนคนนี้จังเลยนะคะ รู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่าต้องตาต้องใจแล้วก็ต้องมนต์สะกดมากๆจริงๆนะคะ เพราะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเขายอมคุณแต่เพียงผู้เดียว The Death นะคะ เขายอมแต่คุณ แล้วก็ให้คุณทำอะไรเขาก็ได้ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ จะพูดอะไรยอมทุกอย่างเลย จะเข้ามา support จะเข้ามาเปย์เป็นผู้ให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็คุณสองคนถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน จะมีความรู้สึกว่าเท่าเทียมกันเสมอภาคกัน The Death แล้วก็แปดดาบ มันจะเป็นใครบางคนนะคะ ที่รอคอยคุณจริงๆนะคะ เขาอยากกลับมาเจอกับคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ แล้วก็เขาอยากที่จะขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณหนึ่งไม้เท้า เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเรื่องราว <coughs> ขออภัยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขายังไม่จบอะค่ะ มันมีไปต่อ เขารอคอยไปต่อกับคุณ รอคอยการได้เข้ามาเจอกัน รอคอยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ passion หนึ่งไม้เท้า อย่างลุกโชน อย่างโชติช่วงภายในจิตใจ เหมือนกับว่าความรุ่มร้อนความตื่นเต้นภายในใจของ ของความรู้สึกวัยรุ่นนะคะ เหมือนได้กลับเป็น สิบสี่ อีกครั้งอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนมันทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ร้อนรนร้อนใจมากเลยที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณ เริ่มต้นใหม่ๆกับคุณ เพราะหัวใจมันคิดถึงคุณเหลือเกิน แล้วก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะ ตัดคุณไม่ขาด แล้วก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้ เขาไม่อยากจะสนใจอะไรเลยนะคะ ถึงแม้การที่โดนกักขังนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอุปสรรคทางไกลหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่แปดดาบ ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาหาคุณได้ ที่ไม่สามารถที่จะ take action ได้ มันยังคงมองออกไปอะค่ะ ด้วยความรุ่มร้อน ร้อนใจที่จะเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือได้พบเจอกับคุณอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้น Strength นี่คือ เขาหลงรักคุณจนหมดหัวใจ มากๆนะคะ หลงรักคุณจนหมดหัวใจเลย ทำยังไงดีนะ ตัดไม่ขาดได้แต่เฝ้ารอโอกาสที่จะได้เข้ามาพบเจอ นะคะ คนคนนั้น The Death อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคยผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างมากมายในชีวิตของเขาก็ได้ค่ะ อุปสรรคเยอะแยะความเจ็บปวดเสียใจ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ แล้วก็ ถ้าคุณได้เจอเขาแล้ว เหมือนกับว่าก่อนอันนี้ไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เขาจะที่จะเข้ามาขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาตกหลุมรักคุณมากจริงๆนะคะ ตัดคุณไม่ขาด แล้วเขาจะไม่สนใจอะไร แม้ว่า แม้ว่าคุณจะปฏิเสธอะไร เขาก็จะไม่สนใจอะไรนะคะ แต่อีกนัยนึง ถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีอดีตที่เจ็บปวดมาก่อน แล้วก็เขา เขาคนนี้ค่ะ จะเป็นเหมือน passion ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความ มีความสุขมาก เพราะเขาจะมาตกหลุมรักคุณแต่เพียงผู้เดียว เขาจะไม่ยอมให้คุณไปไหน เขาจะรู้สึกหึงหวง แล้วก็หวงแหนคุณเหลือเกินนะคะ แม้จะมีความอีโก้ มีความ มีอำนาจ ดูดีมีเสน่ห์แค่ไหน หรือว่าอยู่ข้างนอกนะคะ ในการทำงาน จะมี การตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ หนักแน่นเด็ดเดี่ยวแค่ไหนก็ตาม เวลาที่อยู่เขาอยู่ใกล้ๆคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณมากๆ เขาจะรู้สึกว่า มองตาคุณตลอดเวลานะคะ มองหน้าคุณตลอด มองคุณไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใบหน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลานะคะ นั่นแหละเขามีความสุขแล้วเขา แล้วเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ ยังไงเขาก็ไปไหนจากคุณไม่ได้นะคะ ตกหลุมรักคุณมากๆ คุณจะเดินไปไหนเขาก็จะมองคอย take care คอยดูแลนะคะ support แล้วก็เปย์คุณทุกอย่างเลยนะคะ มันเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นแม้ว่าจงมั่นใจไว้เลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ แล้วก็ใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณนะ จะตกหลุมเสน่ห์คุณมากๆเลย Unlikely นะคะ อะไรก็ตามที่มันไปต่อไม่ได้ มันก็จะ มันจะหลุดออกไปจากวงจรของเรานะคะ แต่อะไรที่มันไปต่อได้นะคะ มันจะ มันจะเหมือนกับว่า มันจะลงตัวในเวลาที่ใช่ แล้วก็วันที่ใช่ อย่างที่เคยบอกในทุกๆครั้งนะคะ ว่าวันที่ใช่เท่านั้นที่จะคุณจะรู้ว่าอะไรที่มันจะเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เวลาเท่านั้นค่ะตอบเราได้ดีนะคะ Morning ค่ะ โลกรอคุณอยู่สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงรอคุณอยู่โมเมนต์แห่งความโรแมนติก love right ที่คุณจะได้เจอแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้มีใครมาตกหลุมรักคุณจริงจังแล้วก็จะไม่ได้เจออย่างแน่นอน แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน และเขาจะมาตกหลุมรักกับคุณแบบนี้ ถึงมีจะมีถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไร ห่างไกลไกลกันแค่ไหน ก็จะรู้สึกว่ายังมั่นคงรอคอยที่จะได้มาพบเจอกับคุณ ที่จะได้มาเริ่มต้นสิ่งดีๆกับคุณ เพราะว่าตัดคุณไม่ขาดเหลือเกิน หัวใจอยู่ที่คุณแล้วจะไปไหนได้เสียนะคะ คนกองที่สอง ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคน ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ช่วงเวลาแห่ง moment romantic love นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เรามาดูซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามค่ะ หนึ่งไม้เท้า เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ ความลุกโชนอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้พบสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น เด็กถือไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ The Moon ความอึดอัดภายในใจกำลังจะหมดไปแล้วนะคะ สี่ดาบ สองไม้เท้า มีคนทางไกลนะคะ คนที่เป็นต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอายุต่างจากคุณ รอคอยการมาพบเจอคุณนะ หรือคุณจะได้พบเจอคนที่มีความแตกต่างทางไกลต่างภาษาค่ะ <laughs> อ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะ หลายใบขออีกหนึ่งใบพอค่ะ สิบไม้เท้า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใกล้ที่จะจบแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคุณจะได้พบเจอใครที่เป็นคนทางไกลนะคะ คนที่ต่างภาษาต่างชาติกับคุณต่างถิ่นกับคุณ คนคนนี้เฝ้ารอคอยการได้เดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆเลยอะค่ะ แล้วเขาก็มองอนาคตไปกับคุณด้วย มองอนาคตออกไปอย่างจริงจัง มีการวาดวาดแผนคิดเรื่องราวต่างๆนานาไว้อย่างมากมายนะคะ มันมีความอึดอัดภายในใจที่จะต้องการพบเจอเจอหน้านะคะ แล้วก็ ด้วยการเฝ้ารอความรู้สึก ของการได้พบเจอกันแบบเร่าร้อนลุกโชนภายในจิตใจ มันต้องการที่จะได้ได้ได้เดินทางมาเหลือเกิน ทำไมมันมีความอึดอัดขนาดนี้ The Moon สิ่งที่นิ่งนิ่งๆเงียบๆแบบนี้ เขาได้คิดเรื่องของอนาคตไว้อย่างมากมายว่าจะว่าจะทำอะไร ว่าจะพูดคุยอะไรนะคะ มันเป็น passion ใหม่ๆที่ที่เขาต้องการที่จะทำ หรือถ้าคุณยังไม่ได้เจอ คุณจะรู้สึกว่า จะได้เจอคนที่แตกต่างจากคุณนะนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ ทำให้คุณกับเขามองเห็นอนาคตซึ่งกันและกัน แต่ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้น ความอึดอัดความไม่สบายใจอะไรก็ตามแต่นะคะ มันจะต้องมันจะต้องมีวันที่จบ สิบไม้เท้า มันจะต้องมีวันที่จบอะค่ะ วันที่มันถึงจุดๆนั้น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มต้นได้อย่างไร และคนคนนี้เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ กลับไปเป็นสิบสี่ครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งไม้เท้า แล้วก็เด็กถือไม้เท้า คุณจะรู้สึกว่าตกหลุมรักกัน แล้วก็แม้ว่าห่างไกลกันก็ยังรู้สึกมีความรัก มีความโรแมนติกอยู่ในหัวใจ รู้สึกว่าฟูฟ่องและอิ่มเอิบมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความนิ่งกันเกิดขึ้น ความห่างไกล ได้แต่มองไปยังอนาคต ได้แต่เฝ้ารอคอยอนาคต แต่เขาจะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้เจอกับคุณ เขาจะทำให้คุณกับเขามีความรักความโรแมนติกมากๆ คิดดูนะเวลาที่ เรารอคอยใครสักคนหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเราได้มาพบเจอกัน เรารู้สึกมีความสุขที่สุดกระทั่งโมเมนต์ที่เราได้ได้เห็นหน้านะคะ ได้นัดเจอกัน ได้สบตาซึ่งกันและกันนะคะ วันนั้นคุณอาจจะไม่ได้มีคำพูดใดๆออกมาเลยก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนพูดเยอะพูดมาก จนคุณต้องแบบนิ่งแล้วคอยรับฟังนะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ไหนต่อไหนกัน ได้เรียนรู้นะคะ take time ซึ่งกันและกันนะคะ มีช่วงเวลาจังหวะโมเมนต์ที่เป็นความสุขที่เกิดขึ้น เรียนรู้นะคะ กันมากขึ้น มีเวลาเรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือใกล้ที่จะเปิดประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะมีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาที่เป็น passion ของธาตุไฟอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คนรู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็ลุกโชติช่วงภายในใจกระกระปี้กระเป๋าอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันจะนำพาซึ่งไปสู่การเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ผลลัพธ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่ง Moment Romantic นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ จะได้เจอคนที่แบบทำให้คุณลุกโชนแล้วก็เร่าร้อนมากๆ นะคะ ต่างคนต่างมี passion ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความลุกโชน มีความเร่าร้อน มี passion ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ มันใกล้ที่จะจบลงแล้ว สามไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะมากมายนะคะ ที่ต้องแบกรับไว้ หรือ เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนคิดหนักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อดทนรอคอยอะไรได้ดีเหลือเกินนะคะ เป็นคนนิ่งเงียบแล้วก็ใช้สมาธิมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่แบบ ตั้งใจจะทำอะไรคือต้องทำนะคะ เพราะว่าเป็น เป็น passion ของความตั้งใจ ความจริงจัง ความมุ่งมั่นที่จะได้เข้ามาเจอ ได้เดินทางมาเจอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะได้เจอใครที่มีความหนักแน่น มั่นอกมั่นใจ มีความต่างกันนะคะ และค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาเวลาหนึ่งนะคะ สั้นๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ได้เดทกันวันแรก คุณจะรู้สึกว่า เอ่อ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ขอนางฟ้าหนึ่งใบค่ะ Angel Answers ขอหนึ่งใบค่ะ Big Happy Change นะคะ โอ้ นะคะ คุณจะได้เจอความสุขที่แบบ ยิ่งใหญ่มากเลยอะค่ะ นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ความสุข ความสุข แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยอะค่ะ Big Happy Change นะคะ คือ ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้น คุณจะมีช่วงเวลาแห่งโรแมนติกโมเมนต์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคุณมากๆ ขอให้ช่วงเวลา โรแมนติกโมเมนต์นี้ นำไปสู่รักแท้และการแต่งงานความสุขสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไพ่สวยงามมากๆ Make the change Swords นะคะ คือดาบนะคะ ทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้ใหม่ๆอยู่เสมอ มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นำพาไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ทำอะไร ทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เหมือนกับว่าถ้าอะไรเดิมๆเราจะไม่ได้ รับผลลัพธ์ที่ใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือ ไปทางเดียวกันทำนองเดียวกันเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองมีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะทำอะไรใหม่ๆนั้นเป็นผลลัพธ์ ที่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ คนกองที่สาม ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ